กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโอ๊ต ชาแนล การเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาดูการแข่งขัน หมากฮอสนะครับวันนี้เรามีทั้งหมด 2 ทีมนะครับทีมละ 3 คนนะครับจะเป็นยังไงครับตามมาเลยครับตามมาครับตอนนี้นะครับเราก็มีทีม ฮิปโปครับฮิปโปและก็ทีมผึ้งครับ เดินกองกันครับเดินกองกันครับ แล้วเราก็มาดูครับว่าใครจะชนะนะครับติดตามได้เลยครับ
นายช่างหวัน
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับการเล่นหมากฮอสหรือหมากรุกนะครับตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่างคิมกับนโม2คนนะครับระหว่างทีม ผึ้งน้อยนะครับอันนี้ผึ้งน้อย กับทีม ฮิปโปนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับเรารอลุ้นกันครับ
เอากลับแล้วมันจะไม่ไหวแล้วนี่ ยังกินได้สองอันเลยนะเนี่ย
ครีมไปสิ ทุกคนเก็บมือไว้ทุกคนเก็บมือไว้
เอาอันนี้ก็ได้เลย
อย่า
เร็วเร็ว
เคยเล่นสิทำสัญญาข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาสัตว์ข้อสองข้าจะยิ้มให้
ใช่ ก็อันเนี้ยมาทางนี้ได้ ตายเองไง ไม่เอา
ตอนนี้นะครับก็การแข่งขันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวางแผนกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ ระหว่างทีมผึ้งกับทีมฮิปโปนะครับ วันนี้นะครับฝนตกนะครับฝนตก ฝนกำลังตกบรรยากาศดีมากนะครับพานักเรียนออกมารับลมด้านนอกนะครับ
โคตรดีเลยครูบรรยากาศดีมาก ออกไปนี่ตักให้ได้กลับบ้าน
กำลังใช้ความคิดกันหนักเลยครับ สำหรับกิจกรรมการเล่นหมากฮอสนะครับก็เป็นการฝึกให้นักเรียนนะครับได้ใช้ความคิดได้ฝึกสมาธิและสิ่งสำคัญนะครับได้ความเพลิดเพลินนะครับในการเล่นนะครับแต่ความโชคดีกว่านั้นนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากครับผม เหมาะแก่การเรียนรู้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย